อืมอึกระทึก
สบายดีพี่น้องสบายดีเฮือนเจซาพี่น้องเอ้ยเอ๊ะอย่าใส่เยอะน้ำตาล
โอ้ โอ้ยร้อนเลย ลงไปเลย
เบรกไม่ทันแล้ว
เอ้ยมันท่านอะไรพี่น้องเลย
ย่ายอันนี้
น้ำตาลไร้ผุตัวเป็นนัวนั้นน้อยหนึ่ง
แล้วมันจะไม่แซ่บคอยไว้จะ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 ยันเจ้าเดี๋ยวตำมาอยู่ข้างในนะใส่น้ำตาลปะนี่นะ
โอ้ยมืออะไรพี่น้องเอ้ย
เป็นยังดอก
ใช้พัตเตอร์
คนทำงานเนาะ
ลอยดอกไม้ค่ะพี่น้อง ล่างแล้วแต่ว่ามาหานั่นนะ
<coughs>
นางกับบริจบบริงามเด้อ
ในเมืองในในเมืองนั่นก็โลละ ก็บ่ได้แพงคือหน่อไม้นะโลละมื้อนั้นข้อยซื้อมาสองหน่อก็พอดีได้ถ้วยหนึ่งเฮ้ยซาวสี่บาท
ไม่ยังอันนี้เฮ้ย
มะเขือเทศเหี่ยว
ใส่เวิร์ดบ่
บ่บ่ ถ้ามันเหี่ยวแล้วก็บ่ใส่
โอ้ยบางหน้าเขาก็มีนะ
มีน้ำอยู่ใส่ไปโลด
บ่
เออ นางก็เล่งพร้อมในห้อยมะลินำ ข้าวเที่ยงเป็นข้าวบ่ายอะไรนี่นะผ้าก็ฮ้องหึ่นๆมาแล้วพี่น้องเอ้ย
อืมแนวกันนะ
ผ้าก็ร้องหึ่นๆมาแล้ว <coughs> คันเราสิมีข้าวเหนียวนึ่งก็ มันต้องมีหยังจ้ำแบบป่นบ่จั่งซี้นะเฮ้ย
เออหันได้จังว่า ปลาแดกนี่บ่ได้อันนั้นได้เฮ้ย มันสิเสะอยู่ว่ะ
แม่ เออใส่ไปโลด ปลาแดกก็ห่อมานะคะแป้งนัวก็ห่อมานะคะ
ห่อมาเบิดทุกอย่าง
นางบอกว่าไม่มีอะไรนางเฮือนนาง
บ่มีหยังสักอย่าง จนแฮงรวยแฮง
รวยแห้งแหละคุมื้อนี้
เดี๋ยวจะว่าว่าจน
รวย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  น้ำลายแตกเลยเฮ้ย
ส่งอยู่บ่ได้เฮ้ย ลูกหนึ่งเลยได้เนี่ย
จะเจ้าถ้าใส่แป้งนัวจะสิแซ่บได้จั่งใด
ฮะ ใส่เลยนะว่ะใส่แล้วบ่เฮ้ย
โอ้ บ่เลยจะใส่แต่น้ำตาลคือหยังว่ายายนี่ จนบ่จนกินแป้งนัวห่อละห้าบาทนั่นแหละ <coughs> เจ้ามีค่าตั้งกล้องอยู่บ่เฮ้ย
มี
โอเค
ตาสังกงข้างนอก อืม
อืมคักแม่นบ่
บ่อันนั้นหรอก
เป็นอะไรปลาแดก
โอ้ จะซี่เบิ่งให้ สมนะพ่อบ่
ส้มมาย่างน้อยหนึ่งพอแล้วเลยเฮ้ยบ่ต้องใส่หลายละ
ห่วยมาซี่เบิ่ง
พอแล้วแซ่บไปละ น่วงโลด กันเองกันเองจ้ะใส่เส้นลงมา
อืม บ่ได้หวานหรอกเฮ้ย
<coughs> อืม เพิ่มโปรตีนเจสามาเนี่ยโป้หนึ่ง
<laughs>
ข้างบ้านหากินอยู่พี่น้องเอ้ย
พ่อบ่เฮ้ย
เอาลงมาแล้วแหละข้างบ้านเจ้าอยู่บ่แม่นติ
เออ
ข้างบ้านมาซ้อมกินอยู่
มื้อนั้นแกงหน่อไม้เนาะเมื่อวานนี้
อืม พี่น้องเอ้ยข้างบ้านเจสาดังดีเลย
หลานชายจ้ะ
แซ่บ
สี่มึงเลยเด้อ
แซ่บหมดจอ บ่ตอนนี้จะได้ก็แม่นแซ่บข่อยน่ะหิวข้าวเลยเฮ้ยเอ้ย
เอา เอาซี่เบิ่ง
พี่น้องหมดจอมากินน้ำกันได้อพี่น้องจ้าอันนี้ก็จะเป็นผักแป้นเนาะเต็มถาดเลย
จะเอามือ แซ่บบ่แซ่บก็กินเด้อพี่น้อง
จ้ามาเด้อมาเด้อซุ่มแซวน้ำกันพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่แซ่บกัน
ไปหาข้านังกล้องเจซ่าก่อนบ่านี่หมดจอมาพี่น้อง
ถ้าตั้งกองข้างนอก
พี่น้องเอ้ยหมุนไปมันมาโลด
สิเห็นแต่โคก
<laughs> อิ๊ว เอาเด้อจ้านางลงเจ
มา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  มาเด้อพี่น้องเด้อ
โอเคโอเคขาตั้งกล้องนั่งกับแบบอุ้ยเนาะ
ตำหมูน้ำกัน มันเอ็น ขาตั้งกล่องมันผับ
มาหนึ่งเออ ชั่วคราวค่ะ
ชั่วคราวค่ะอีกขาหนึ่งขาหนึ่งมันพัง มามามาโอ้ยมือเอา
หิวแห้งเลย
อีกข้างเดียว มาเด้อมาเด้อ
สบายดีพี่น้องเด้อบอกไรห่าง
โอ้ย มามามา มือก็งามเลยพี่น้องเอ้ย
เผากินเผาเพียนงานเด้อเจ้านะ
เออเดี๋ยวเขาก็มาเอาดอกไม้เลยพี่น้องเอ้ย
เจ้าบ่ได้หาสิบบาทได้
มาลูกมา โอ้ยเอามือเด้อเด้อพี่น้องเด้อ เสก อืม
อืมค่ะ
ยังมาคุยอะไรอยู่
เฮาบ่ได้
ผมก็ถ่ายคลิป
เฮาบ่ได้กินนั่นน่ะถ้าพอเปะหึงเลยนะ
อือฮึ
มันแซ่บ
ไป
เอา
เหม็น
เอาคนบ่มักเขาก็บ่เหม็น
กูเลยบ่มัก
ไอ้นั่นน่ะเนาะไอ้
ไม่
อิหยังอะไรพัดเออเนาะ
ไป
ไทยเนาะ
ไทย
เพิ่นย่านหวานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่หวานซ้ำ
กินไหม ไหนพี่มดล่ะ ไหนพี่มดล่ะ
อาเทยังไปกับย่าแม่ไม่เช้า
เอามา
ไปบ่ ได้กินอะไร
หาน้ำกินป้า
ดู
บ้าง
ป้าไม่
กล้องไหม
ไม่ได้ทำอ่ะ
ฮะ ได้กินอะไรบ้างไหม
มาพี่มันมา
น่าสิ ได้กินอะไรบ้างไหม
ดูกล้องให้แม่ได้เห็นไหม
ดูกล้องให้หน่อยสิ
เก็บมาแล้ว
ไม่ได้เพจหรอกพี่มดมา
เห็นความงามเห็นความงามของป่าอยู่อ่ะ
ฮะมันคือเหรอ
เราไปกิน
เห็นบ้านเฮาเนาะตามแบบ
อืม
บ้านเฮาตามมันสินะ
เอาบนเอาน้ำมากินเลยหมด เอาน้ำมาแน่
อ๋อมันก็บ่ไม่ใช่คือครับ
กินเลยสำลัก
ผักเจียมน่ะชอบนั่นตำส้มตำ
อืม
อุ้ย
ไอ้โจ๊กก็เหมือนกันเลย
เขาไปอยู่ เออไอ้แก้ม ไม่มาด้วย
อะไรพี่พี่เห็น ป้าไม่ได้ทำน้ำเลยไม่มีใครทำน้ำเลย
ยายเพชรกินหมดเว้นเราแบบพัก ผูกไปหนึ่งเดียว
ปลาซอยปลูก
อืม
ไปว่าจะไปปลูก ไม่เคยปลูกอะไร
น้ำขวดหมดแล้วไม่มีใครกรอก มีแต่น้ำไม่เย็น
ไอ้นั่นมีซื้อน้ำแข็งเลยไม่เคยโกกหรอกกอกไม่ทัน
เอาตู้เย็นมาให้กูก่อนกูจะทำมันนะ ทำวันเย็นถุง อาบช่องพิษกิน
โอ้ยนะเฮ้ย
ซื้อ VideoGuru มา
ว่าสิต้มน้ำเก๊กฮวยกินอุ้ยน้ำตาล โอ๊ย
โลหนึ่งพอบ่ น้ำตาล
พ่อ ต้องต้องเฮ็ดหวานนะเฮ็ดพอดีพอดี
เอา
จะเอาไปต้มมัน
ซื้อนะ ซื้อลุงบอยมา ทำกินประจำ
วันนั้นข่อยต้มน้ำไอ้ เก๊กฮวยเอาไปใส่หวาน
เดี๋ยววันนั้นจะหยุดก่อนสิซื้อน้ำตาลมาให้ต้ม
เออมันมีอันเก๊กฮวยเฮามันมีกระเจี๊ยบนะ
อืม อืม
น้ำกระเจี๊ยบก็มีน้ำ เก๊กฮวยก็มีต้องซื้อไว้
อีตาเอ็นไปบุรีรัมย์บ่
มา
ไม่เอ็นก็ไปด้วยเหรอ
อืม
บอกมันไม่ได้ทำงานที่นู่นหรือเปล่า
แต่เอ็นให้ให้ให้คือของให้ขึ้นมาช่วย
อืมเออมันไหวอยู่แล้วแล้วเอ็น
อืม
เอ็นทำงานเร็ว ทำงานไม่ค่อยอู้งานด้วย
อืม อือหือ
เดี๋ยวไปเป็นเหมือน คนข้างบ้านใช่ไหม
อร่อย อร่อยสุด
อืม เมื่อวาน พอดีกินเลย ปล่อยมือข้างนี่ก่อยบ่อยากให้มันโดนพริก กินขางเดียว น้ำแข็งก็ไม่ไปซื้อนอนเหนียง น้านอนมึงจะกินน้ำยังไงอ่ะ
มีน้ำดื่มบ่
อืม
เดี๋ยวดังมาซื้อน้ำแข็งสิบบาทลงไป เอากระเป๋าแม่เร็ว
ไปซื้อน้ำแข็งล้างกระติกไปเร็วๆเอาในกระเป๋า
อะไรแม่
ไม่ได้ไปดำ
น้ำแข็ง
ล้างกะทิให้เรียบร้อยลูกให้สะอาด
ไม่ได้ โอ้บ้านนั่นเสร็จผมหมดยังได้ไปดำนา
อืม
ฮะหน่อย
ลืมแล้ว
เป็นอย่างอืม
ฮะหน่อย
ฮะ
บ้านพนมลืมเสร็จผมบอกยังได้ไปดำนา
เอาเดี๋ยว
ยังไม่รู้ เพราะว่า
เอาไม่เอา
รอฝนเดี๋ยวเขาก็ดำแล้วไม่รอหนู
เราเองนะ
ไม่ก็ไปกินน้ำกันโลด
อ๋อรอทางไอ้บ่าวโทรมา
อืมเขารอแต่ฝนตกเขาก็ดำแล้วไม่รอหนูหรอก
อ๋อ
อืม
ซื้อมาสิบบาทได้ไหมน้ำแข็งอย่างเนี้ย
ยายไม่ชอบกินผักบ่
บอกผักนี้ยายไม่กิน
อืม
ผักนี้ยายไม่กิน
อืม
ยายไม่ชอบกิน
มันเหม็นบ่
เออ รอหลานสาวเมื่อคืนน่ะ เรียกเราออกมาสักที
พอบ่
ไอ้มิ้นเขาต้อนรับน้องใหม่ไง
เปิดแล้วนะก่อน
มันไปเรียนคู่ได้อย่างนี้เนี่ย
อืม
อืม บักพีเองก็ไปเรียนเทคโน
อืม
เทคโนไปเรียนเทคนิค
ในเมืองบ่
อืม ไปเรียนปวส
โอ้พี่เอร่อยมากนะพี่
เขาโตเป็นหนุ่มบักใหญ่เดี๋ยวนี้
สูงเนาะ
อืมสูง ดูข้างหลังเหมือนพ่อมันอ่ะ
อืม
เขาไปทำงานตอนที่ตา ตอนที่ตาเขาเสีย
อืม
ยายโทรเอา
อืม
ให้มันหลับศพ
ยายสามัวจะไปหาน้ำยายสา แซ่บยังเบิดเบิดพักไปกำหนึ่งเด้อเจสาข่อยเด้อ เบิดพักไปกำหนึ่งแล้ว
โอ้กินโดนนะ
เฮ้ย หลุด พี่จะไม่กินใช่ไหม ลาละเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีแซ่บควันออกหูอีหลีเด้อ โอ้